โหอยากขอบคุณหลายคนมากครับเออมันเป็นแรงบันดาลใจสำคัญอ่ะผมแม่ผมอยากให้ผมทำงานตรงนี้ขอบคุณแม่นะเอออาจจะแบบว่าดื้อบ้างซนบ้างอะไรอย่างเงี้ย
นี่เป็นการประกาศละครซีรีส์ยอดเยี่ยม สาขาดาวรุ่งยอดเยี่ยมนะคะ คุณณัฐวรรธน์ จิโรจน์พิกุล
ดีใจมากครับแล้วก็ตื่นเต้นมากๆครับที่ ได้มายืนบนเวทีเดียวกับพี่ๆที่มีความสามารถทุกคนเลยครับรางวัลนี้ก็เป็นอีกรางวัลหนึ่งที่ทำให้ผมอยากพัฒนาตัวเองไปเรื่อยๆครับขอบคุณมากครับ ครับตอนเด็กๆผมเป็นคนชอบดูละครดูว่าดูอะไรพวกนี้อยู่แล้วอะไรเงี้ยฟังเพลงของไทยอยู่แล้วอะไรเงี้ยแล้วรู้สึก เออมันเป็นแรงบันดาลใจสำคัญอ่ะผมแม่ผมอยากให้ผมทำงานตรงเนี้ยแล้วก็พาไปแคสนู่นนี่นั่นอะไรเงี้ยแล้วพอผมก็อยากอยากเป็นเขาเรียกอะไรอยากเป็นศิลปินอยากเป็นดาราเหมือนพี่ๆเขาอะไรเงี้ยครับใช่นั่นแหละขอบคุณแม่ด้วยบนเวทีก็ไม่ได้ขอบคุณแม่เลยเพราะว่าตื่นเต้นไปหมดครับก็ขอบคุณแม่ขอบคุณครอบครัวแหละที่สนับสนุนให้เออผมมาทำงานตรงนี้เลยอาจจะแบบว่าดื้อบ้างซนบ้างอะไรเงี้ยก็ขอบคุณที่เออแนะนำขอบคุณที่สั่งสอนในทุกๆเรื่องเลยครับไม่ใช่แค่เรื่องนี้ครับก็ขอบคุณพิเศษก็เรื่องนี้แหละครับที่ที่ที่ทำให้ผมเออได้มาทำอะไรทุกวันนี้ครับขอบคุณหลายคนมากครับ จี เอ็ม ที วี ครับต้นสังกัดผมเองครับที่ให้โอกาสผมได้ทำอะไรหลายอย่างเลยครับขอบคุณ แฟนคลับเลยกันนะครับแฟนคลับที่ คอยให้กำลังใจให้ไปเชียร์เวลาผมไปงานไปอีเวนต์หรือว่ามีอะไรสำคัญสำคัญเขาจะมาเชียร์อะไรอย่างเงี้ยรู้สึกดีใจแล้วก็รู้สึกถึงเขาเรียกว่าความรักด้วยกันที่ทุกคนมอบให้มา